ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวฟิสิกส์ไทบ้านกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งในวิชาฟิสิกส์นะครับ นั่นก็คือเรื่องแม่เหล็กไฟฟ้านะซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วเนาะว่าแม่เหล็กนะครับก็คือวัตถุที่สามารถดูดเหล็กได้นั่นแหละพูดโดยภาษาทั่วไปนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นในส่วนของคุณสมบัติต่างๆของแม่เหล็กนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมคลิปนี้กันเลยครับ สำหรับหัวข้อที่เราจะกล่าวถึงในเรื่องแม่เหล็กไฟฟ้านะครับในบทนี้นะก็จะมีประมาณ สี่ห้า หัวข้อหลักๆด้วยกันนะครับยกตัวอย่างก็เช่นนะครับเรื่องแม่เหล็กนะครับกับ นิยามความหมายของแม่เหล็กว่ามันคืออะไรนะฮะ สองก็คือกระแสไฟฟ้าที่ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กนะฮะ สามนะครับก็คือแรงแรงที่เกี่ยวกับสนามแม่เหล็กนะสี่ก็คือการประยุกต์ใช้เกี่ยวกับสนามแม่เหล็กนะแล้วก็ห้านะครับเป็นหัวข้อสุดท้ายเลยก็คือเรื่องไฟฟ้าสลับนะฮะอันนี้ก็จะอยู่ในเรื่องของแม่เหล็กไฟฟ้าเช่นกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะพูดถึงที่มาที่ไปนะครับในการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับแม่เหล็กไฟฟ้านะฮะ ซึ่งสำหรับการศึกษาแม่เหล็กนี้นะครับก็เริ่มจากการค้นพบแร่แมกนีไทต์นะซึ่งเป็นแร่ที่มีคุณสมบัตินะครับในการดึงดูดเหล็กได้นะซึ่งเราก็จะเรียกว่าแม่เหล็กนั่นเองนะครับ ทีนี้ แม่เหล็กเนี่ยมีทั้งขั้วเหนือและขั้วใต้นะครับโดยขั้วเหนือนะครับเราจะแทนด้วยสัญลักษณ์ N นะฮะหรือว่า North นั่นเองนะครับ อันนี้คือขั้วเหนือนะครับ ขั้วเหนือนะครับ แทนด้วยสัญลักษณ์ N นะส่วนขั้วใต้นะครับขั้วใต้จะแทนด้วยสัญลักษณ์ S นะตัวนี้เนาะ ทีนี้เวลาที่เรา อยากทดลองนะครับอยากทดลองเรื่อง แม่เหล็กเนี่ยเวลาที่เราเอาแม่เหล็กมาแขวนให้หมุนได้อิสระนะไอ้เจ้าแท่งแม่เหล็กเนี่ย ก็จะวางตัวในแนวใหม่นะครับ โดยมีความสัมพันธ์กับสนามแม่เหล็กโลกสัมพันธ์กันยังไงนะ อ่ะผมจะวาดรูปขึ้นมาเนาะ เราเอาแท่งแม่เหล็กมาแขวนนะครับ แท่งแม่เหล็กมาแขวนตรงนี้เป็น ขั้ว เหนือตรงนี้เป็นขั้วใต้เนาะ อันนี้สมมุติเป็น ลูกโลกนะครับ เป็นลูกโลกอันนี้ขั้วโลกเหนือ อันนี้ขั้วโลกใต้นะ ขั้วโลกเหนือเนี่ย ทิศทางของสนามแม่เหล็กนะครับ ตรงนี้จะเป็นสนามแม่เหล็กขั้วใต้นะ ถ้าเป็นทิศทางในภูมิศาสตร์เนาะ ขั้วโลกเหนือจะมีสนามแม่เหล็กขั้วใต้อยู่นะครับ แต่ว่าขั้วโลกใต้ จะมีสนามแม่เหล็กขั้วเหนือนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอาแท่งแม่เหล็กนะครับ มาแขวนไว้เนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่าทิศทางของแท่งแม่เหล็กเนี่ย มันจะเรียงตัวใหม่นะโดยแท่งแม่เหล็กจะหมุนไปนะครับ หมุนไปนะ ขั้วเหนือจะชี้ไปทาง ทิศใต้นะครับ ไม่ใช่สิขั้วเหนือนะครับขั้วเหนือของแท่งแม่เหล็กเนี่ยจะชี้ไปทางทิศเหนือภูมิศาสตร์หรือว่าชี้ไปทางขั้วใต้นั่นเองนะครับ โอเคไหมตรงนี้นะ อ่ะมันก็จะหมุนเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเคเนาะภาพอาจจะ ดูงงๆนิดหน่อยนะครับแต่ ให้เราเข้าใจว่าไอ้แท่งแม่เหล็กเนี่ย มันแบ่งชัดเจนก็คือแบ่งเป็นขั้วเหนือกับขั้วใต้แต่โลกเราเนี่ยนะครับโลกเรามี ขั้วโลกเหนือนะครับขั้วโลกเหนือมี ขั้วแม่เหล็กขั้วใต้ แต่ขั้วโลกใต้จะมีแม่เหล็กขั้วเหนือนะครับ โอเคเนาะ ทีนี้นะครับพอเราพูดถึงเรื่องสนามแม่เหล็กของโลกแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะในโลกนี้เนี่ยมันมันเกิดสนามแม่เหล็กได้ยังไงนะฮะ มันมีประโยชน์อะไรนะครับสนามแม่เหล็กของโลกนะครับผมจะอธิบายดังนี้นะฮะ ก็คือว่าเมื่อโลกเราหมุนแล้วเนี่ยนะฮะโลกเกิดการหมุนใช่ไหม แร่โลหะที่อยู่ภายในโลกเนี่ยก็จะเกิด การแบ่งขั้วนะครับออกเป็นขั้วเหนือขั้วใต้ชัดเจนเลยนะครับซึ่งการแบ่งขั้วของโลกเนี่ยมันก็จะทำให้ เกิดสนามแม่เหล็กขึ้นนะฮะโดยสนามแม่เหล็กก็จะแบ่งออกเป็นขั้วเหนือขั้วใต้นะฮะโดยขั้วใต้ก็จะอยู่ทางทิศเหนือ ขั้วเหนือก็จะอยู่ทางทิศใต้นี่มันจะสลับกันนะฮะ ทีนี้ พอเกิดสนามแม่เหล็กห่อหุ้มโลกปุ๊บนะครับมันเกิดอะไรขึ้นครับ สนามแม่เหล็กนี้นะครับก็จะทำหน้าที่เป็นเสมือนนะเป็นเกาะพลังงาน ที่คอยห่อหุ้มโลกเอาไว้นะฮะทีนี้ เมื่อมีเกาะพลังงานห่อหุ้มโลกเอาไว้เนี่ยนะลมสุริยะจากดวงอาทิตย์นะครับลมสุริยะจากดวงอาทิตย์ที่พัดพามาเนี่ยก็จะไม่สามารถทำอันตรายกับ โลกของเราได้นะฮะ ทีนี้พอลมสุริยะพัดมานะมันก็จะนำพาประจุต่างๆมาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงให้ดูรูปแล้วกันเนาะ ในชีตเอกสารทุกคนอาจจะมีอยู่แล้วนะ ผมจะให้ดูรูปไหนล่ะรูปนี้แล้วกันเนาะ ผมจะอธิบายตามภาพเลยนะอันนี้เป็น ลมสุริยะนะครับหรือว่า solar wind นะฮะที่ออกจากดวงอาทิตย์เนี่ยนะฮะ มันระเบิดออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะพัดพาอนุภาคต่างๆนะครับประจุต่างๆออกมาด้วยนะครับ ทีนี้พอมันพัดพามาถึงโลกเนี่ย มันก็จะทำให้ สนามแม่เหล็กนะฮะ ที่คอยป้องกันโลกนี้เนี่ยนะมันคอยพัดพาประจุต่างๆนี้ออกไปนะออกไปแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าพัดออกไปแล้วไปเลยนะ นี่อนุภาคต่างๆเนี่ยมันก็จะมารวมตัวกันอยู่ที่บริเวณขั้วโลกทั้งสองนะทั้งขั้วโลกเหนือแล้วก็ขั้วโลกใต้เลยนะครับ ทีนี้พอประจุต่างๆนี้เนี่ยมันไปชนกับอนุภาคของอะตอมของไฮโดรเจนแล้วก็ออกซิเจนนะที่อยู่บริเวณขั้วโลกเนี่ยบริเวณชั้นบรรยากาศเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดแสงขึ้นมานะทำให้อะตอมนี้เนี่ยเปล่งแสงออกมานะครับในช่วงที่ตามองเห็นนะครับ แสงตรงนี้ก็จะเรียกว่าแสงออโรรานะหรือว่าแสงเหนือแสงใต้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ ปรากฏการณ์ที่ สนามแม่เหล็กนะเกิดการพัดพาประจุนะฮะ มารวมตัวกันที่บริเวณขั้วโลกทั้งสองนั่นเองนะฮะโอเคเนาะอันนี้ก็คือ ลักษณะการเกิดแสงเหนือแสงใต้จากลมสุริยะแล้วก็จากสนามแม่เหล็กของโลกเรานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราย้อนไปดูเรื่องทิศทางการเคลื่อนที่ของสนามแม่เหล็กกันสักนิดหนึ่งนะฮะ นิดเดียวนะครับก่อนที่จะไปเรื่องของโจทย์กันนะครับโอเคเนาะ สำหรับรูปแรกนะเป็นเกี่ยวกับ แรงดูดแรงผลักนะซึ่ง เราก็รู้อยู่แล้วเนาะถ้าเป็นแม่เหล็กขั้วเดียวกันเนี่ยมันก็จะเกิดแรงผลักกันนะ ถ้าเป็นแม่เหล็กต่างขั้วกันเนี่ยก็จะเกิดแรงดูดกันนะครับ ส่วนรูปที่สองนะรูปที่สองเป็นการทดลองนะครับ โดยที่เขาเอาแท่งแม่เหล็กเนี่ยวางลงไปบนแผ่นกระดาษเปล่านะครับ ทีนี้ถ้าเราเอาแท่งแม่เหล็กวางลงไปเนี่ย เราจะยังมองไม่เห็นว่ามันเกิดสนามแม่เหล็กนะครับคือมันเกิดอยู่แล้วแหละแต่ว่าเรายังมองภาพไม่เห็นไง ทีนี้เขาทำยังไงนะครับก็คือเขาเอาผงเหล็กเนี่ย โรยลงไปโรยลงไปรอบๆแท่งแม่เหล็กนั้นเลยนะครับทีนี้พอเราเอาผงเหล็กโรยลงไปปุ๊บนะครับภาพก็จะปรากฏออกมาอย่างที่เห็นนะ ก็คือมันจะเกิด มันจะเห็นนะครับเห็นเป็นเส้นแรงแม่เหล็กเกิดขึ้นนะเส้นสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ก็คือลักษณะการจัดเรียงตัวก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ โดยเส้นสนามแม่เหล็กนะครับก็จะมีทิศพุ่งออกจากขั้วเหนือนะครับพุ่งออกจากขั้วเหนือไปยังขั้วใต้นะเห็นไหม ลักษณะก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะถ้ารูปตรงนี้ไม่ชัดเราเลื่อนลงมาดูรูปตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบจำลองนะฮะ เห็นไหม บริเวณ ขั้วแม่เหล็กนะครับบริเวณขั้วแม่เหล็กเนี่ยจะมีอาจจะเป็นบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กนะครับหนาแน่นมากที่สุดนะมีเส้นแรงแม่เหล็กหนาแน่นมากที่สุดนะครับ โอเคเนาะ ทีนี้ถ้าเราบอกว่าบริเวณขั้วแม่เหล็กเนี่ยคือบริเวณที่มีเส้นแรงแม่เหล็กหนาแน่นที่สุดหรือว่ามีสนามแม่เหล็กหนาแน่นที่สุดแล้วเนี่ย บริเวณไหนล่ะแล้วบริเวณไหนล่ะที่มันไม่มีสนามแม่เหล็กนะครับ ก็คือบริเวณนั้นเขาจะเรียกว่าจุดสะเทินนะก็คือจุดที่ไม่มีสนามแม่เหล็กกระทำอยู่นั่นเองนะซึ่งในเรื่องของจุดสะเทินเนี่ยก็จะได้พูดถึงในหัวข้อถัดๆไปนะโอเคเนาะะ ส่วนในหัวข้อนี้นะครับพูดถึงคุณสมบัติโดยทั่วไปคร่าวๆของมันก่อนนะครับ โอเคทีนี้ไปดู ต่อไปกันเลยนะฮะ อ่ะ อันนี้เป็น เกี่ยวกับการนำแม่เหล็กนะครับนำขั้วแม่เหล็กเนี่ยมาเหนี่ยวนำนะหรือว่านำมาจ่อใกล้ๆกันนะเราจะเห็นได้ว่า ขั้วเหนือนะแม่เหล็กขั้วเหนือนะครับ กับแม่เหล็กขั้วใต้เนี่ยเมื่อนำมาเหนี่ยวนำหรือว่านำมาจ่อใกล้ๆกันเนี่ยก็จะมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะครับมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน ส่วน แม่เหล็ก ที่เป็นขั้วเดียวกันนะเช่นขั้วเหนือกับขั้วเหนือเนี่ยเห็นไหมทิศทางของ อ่าทิศทางของแรงแม่เหล็กหรือว่าทิศทางของเส้นแรงแม่เหล็กเนี่ย มันจะพุ่งออกนะครับมันจะพุ่งออกเห็นไหมมันจะพุ่งออกพอพุ่งออกปุ๊บตัวนี้ก็พุ่งออกพุ่งออกนะครับมันก็เลยเกิดแรงแม่เหล็กที่เป็นแรงผลักนะครับเป็นแรงผลัก ซึ่งก็จะเกิดจุดจุดหนึ่งขึ้นมาที่ไม่มีเส้นแรงแม่เหล็กผ่านนะฮะหรือว่าไม่มีสนามแม่เหล็กกระทำนะครับนั่นก็คือจุดสะเทินนะตรงนี้นี่เองนะเห็นไหม บริเวณนี้แหละนะครับที่เขาเรียกว่าจุดสะเทินนะครับ โอเคเนาะ ส่วนถ้าเอาขั้วเหนือมาจ่อขั้วใต้หรือว่าขั้วใต้มาจ่อกับขั้วเหนือนะ สนามแม่เหล็กก็จะพุ่งออกจากเหนือ ไปใต้นะพุ่งออกจากเหนือไปใต้ โอเคเนาะอันนี้ก็คือ โดยทั่วไปนะที่เราจะเรียนกัน ทีนี้ไปดู ในส่วนของโจทย์ข้อแรกกันนะครับ ข้อหนึ่งนะครับเขาถามว่าไดอะแกรมต่อไปนี้นะรูปใดไม่สามารถใช้แทนสนามแม่เหล็กนะครับสองแท่งได้ โอเค สนามแม่เหล็กสองแท่งเขาไม่ได้บอกว่าเป็นตรงไหนเป็นขั้วเหนือตรงไหนเป็นขั้วใต้นะเรามาดู รูปแรก ทิศทางอันนี้เป็นสมมุติเป็นทิศทางของสนามแม่เหล็กเนาะ อันนี้อาจจะเป็นขั้วเหนือก็ได้อันนี้อาจจะเป็นขั้วใต้นะสนามแม่เหล็กพุ่งออกจากเหนือไปใต้เห็นไหมตรงนี้ก็พุ่งออกจากเหนือไปใต้นะครับ อันนี้ก็สามารถแทนสนามแม่เหล็กสองแท่งได้เช่นกันนะครับอันนี้แทนได้ ส่วนข้อสองอันนี้ก็เหมือนกัน พุ่งออกจากเหนือไปใต้นะครับตรงนี้สามารถเป็นขั้วเหนือได้ตรงนี้สามารถเป็น ขั้วใต้ได้นะครับ อันนี้เป็นใต้อันนี้เป็นเหนือได้ไหมไม่ได้นะครับเพราะว่าทิศทางมันไปทางนี้ใช่ไหม มันเป็นทิศทางจากเหนือไปใต้นะเป็นทิศทางของสนามแม่เหล็กที่พุ่งจากเหนือไปใต้ ทีนี้รูปที่สามนะครับ จะเห็นได้ว่ามันมีทิศพุ่งออก ถ้าทิศพุ่งออกแสดงว่าตรงนี้ก็เป็นแม่เหล็กขั้วเหนือ ตรงนี้ก็เป็นแม่เหล็กขั้วเหนือนะครับ พุ่งออกกับพุ่งออกนะ สองขั้วนี้ทำไงกันผลักกันใช่ไหม ตรงนี้เกิดเป็นจุดสะเทิน โอเคเนาะ ส่วนข้อสี่ ข้อสี่เป็นได้ไหม อันนี้ พุ่งเข้ามาตรงนี้ แล้วอันนี้พุ่งเข้ามาตรงนี้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ รูปที่ ไม่สามารถใช้แทน สนามแม่เหล็กได้ก็คือรูปข้อสี่นะครับ โอเคเนาะ ส่วนหัวข้อถัดไปตรงนี้ผม อธิบายไปแล้วนะครับ เรื่อง สนามแม่เหล็กโลกนะครับ การเกิดสนามแม่เหล็กโลกนะครับ พอเกิดสนามแม่เหล็กโลกปุ๊บ มันมีหน้าที่อะไรล่ะ เป็นเกาะพลังนะฮะ เกาะพลังงานแม่เหล็กป้องกันประจุไฟฟ้าจากลมสุริยะนะครับ ลมสุริยะพัดพาประจุไปไหน แม่เหล็กเบี่ยงมันออกไปไหน เบี่ยงออกไป ขั้วโลกเหนือแล้วก็ขั้วโลกใต้ใช่ไหมครับ ขั้วโลกใต้มีแม่เหล็กขั้วเหนือ ส่วนขั้วโลกเหนือมีแม่เหล็กขั้วใต้นะ ทีนี้พอเบี่ยงประจุออกไปปุ๊บ ประจุก็จะไปกระทบกับ พวก ไฮโดรเจนนะ พวกแก๊สไฮโดรเจน พวกแก๊สออกซิเจนนะ ทำให้เกิดเป็น แสงออโรราขึ้นมานะครับ ข้อสองเขาถามว่าบริเวณ บริเวณใดในพื้นโลกนะครับ ที่สนามแม่เหล็กมีทิศตั้งฉาก กับพื้นโลกมากที่สุดก็คือ บริเวณขั้วโลกเหนือนะครับ แล้วก็ขั้วโลกใต้นั่นเองนะครับคำตอบก็คือข้อ สามนะ โอเคเนาะ คำตอบคือข้อสามนะครับ ทีนี้ต่อไปนะหัวข้อต่อไปก็คือ ฟลักซ์แม่เหล็กนะฟลักซ์แม่เหล็ก สำหรับอีกหัวข้อหนึ่งนะครับที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือฟลักซ์แม่เหล็กนั่นเองนะหรือว่า magnetic flux นะฮะ ก็คือเป็นปริมาณของเส้นแรงแม่เหล็กนะที่ผ่านพื้นที่หนึ่งหน่วยนะ โดยบริเวณที่ ใกล้กับขั้วแม่เหล็กนะครับบริเวณที่ใกล้กับขั้วแม่เหล็กเนี่ยก็จะมีฟลักซ์แม่เหล็กอยู่หนาแน่นกว่าบริเวณที่ห่างจากขั้วแม่เหล็กออกไปนะครับ สมมุตินะครับ เช่นผมเอาแผ่นกระดาษหนึ่งแผ่นเนี่ย มากางขวางกับขั้วแม่เหล็กนะจะเห็นได้ว่าบริเวณขั้วแม่เหล็กเนี่ยจะมีเส้นแรงแม่เหล็กผ่านสี่เส้นด้วยกันนะ ทีนี้ถ้ากระดาษแผ่นเดียวกันเนี่ย เราเคลื่อนมันออกไปนะครับ เราเลื่อนมันออกไปให้มาอยู่ตรงนี้นะ แผ่นเดียวกันนะ จะเห็นได้ว่านะครับ มันจะมีเส้นแรงแม่เหล็กนะครับ มันจะมีเส้นแรงแม่เหล็กผ่านนะครับ แค่ สองเส้นเห็นไหมมีแค่สองเส้น ทีนี้ถ้าเราเลื่อนมันออกไปอีกนะครับ เลื่อนมันออกไปไกลนิดนึงนะครับ จะเห็นได้ว่ามันไม่มีมันไม่มีเส้นแรงแม่เหล็กผ่าน กระดาษแผ่นนี้เลยนะครับ เห็นไหม นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราสามารถสรุปได้ว่า บริเวณที่ใกล้กับขั้วแม่เหล็กนะฮะก็จะมีความหนาแน่นของฝักแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมากนะครับ ส่วนบริเวณที่ไกลออกไปนะฮะก็จะมีความหนาแน่นของฝักแม่เหล็กเนี่ยน้อยลงไปตามระยะทางนะตามระยะห่างจากขั้วแม่เหล็กนั่นเองนะครับโอเคเนาะ สำหรับสมการนะที่เราจะใช้คำนวณหาขนาดของฝักแม่เหล็กนะหรือว่าความหนาแน่นของฝักแม่เหล็กเนี่ยเราก็จะใช้สมการนี้เนาะฝักเท่ากับ บี เอ sin เซตา นะครับหรือว่าบางตำรานะฮะก็อาจจะใช้เป็นสมการนะครับ B เท่ากับ ฝักนะฮะฝักส่วนด้วย A เนาะ อ่ะ ก็คือเป็นสมการเดียวกันนั่นแหละเพียงแค่ตัดตัวนี้ออกไปนะครับซึ่ง A ตัวนี้ต้องเป็น A นะครับหรือว่าเป็นพื้นที่ ที่ตั้งฉากนะครับเป็น A ที่ตั้งฉากกับเส้นแรงแม่เหล็กนะครับ โอเคเนาะ อ่ะ ก็จำสองสมการนี้ไปนะครับ อ่ะมาดูตัวแปรแต่ละตัวนะครับฝักนะครับก็คือขนาดของฝักแม่เหล็กนั่นเองนะ A นะก็คือ พื้นที่ที่รองรับฝักแม่เหล็กนะครับเป็นพื้นที่ที่ตั้งฉากกับเส้นแรงแม่เหล็กนะ B ก็คือความหนาแน่นของฝักแม่เหล็กนะครับ มีหน่วยเป็นเวเบอร์ต่อตารางเมตรนะครับหรือว่าเทสลานั่นเอง โอเคเนาะส่วนฝักแม่เหล็กก็มีหน่วยเป็นเวเบอร์นะ A นะครับ A เราจะใช้ในหน่วยตารางเมตรนะครับโอเคเนาะซึ่งก็เป็นหน่วยที่เรานิยมใช้อยู่แล้วนะในหน่วยตารางเมตรนะครับ โอเคทีนี้เราไปดูโจทย์กันเลยนะครับ เราจะเลือกใช้สมการนี้หรือว่าสมการนี้ก็ได้นะเป็นสมการเดียวกันแค่ ย้ายข้างเฉยๆนะครับ มาดูโจทย์ข้อที่สามนะครับเขาถามว่าขดลวดพื้นที่ สิบคูณสิบ ยกกำลังลบสี่ตารางเมตร วางอยู่ในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กขนาดสม่ำเสมอ สิบ เทสลา จงหาฝักแม่เหล็กนะที่ผ่านขดลวด เมื่อระนาบของขดลวดทำมุม เก้าสิบ องศากับสนามแม่เหล็กนะ ก็คือว่ามันตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กนั่นเองนะระนาบของขดลวดตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กนะครับ เขาให้หาค่าฝักแม่เหล็กนะ ซึ่งสัญลักษณ์ก็คือตัวนี้นะ สัญลักษณ์ก็คือตัวนี้นะครับ ซึ่งสิ่งที่โจทย์เขาให้มามีอะไรบ้างนะหนึ่งก็คือ A นะครับพื้นที่เขาให้ A มานะครับเขาให้อะไรมาอีกเขาให้ เขาให้ B มานะครับเขาให้ความหนาแน่นของสนามแม่เหล็กมานะครับเพราะฉะนั้นสมการเราก็หยิบมาเลยนะครับ ฝัก เท่ากับ B A sin เซตานะครับเซตาคืออะไรเซตาก็คือมุมระหว่างทิศทางของสนามแม่เหล็กนะครับกับระนาบของพื้นที่รองรับฝักแม่เหล็กนั่นเองนะถ้าจำไม่ได้เลื่อนขึ้นไปดูนิดนึงนะครับ อ่านี่นะครับเซตาก็คือ มุมระหว่างทิศของสนามแม่เหล็กนะครับกับระนาบพื้นที่รองรับฝักแม่เหล็กนะซึ่งโจทย์ข้อนี้เนี่ยพื้นที่รองรับมันก็คือระนาบของขดลวดนะซึ่งทำมุม เก้าสิบ องศานะครับทีนี้เรารู้แล้วนะครับเรารู้แล้วว่านะครับสมการที่เราจะใช้มันคือสมการ ฟลักซ์เท่ากับ บี เอ sin เซตานะครับทีนี้เราก็แทนค่าลงไปนะ ฟลักซ์ เท่ากับ B B ของเราเขาให้มาเท่าไหร่ครับ สิบใช่ไหมอ่า A ก็คือ สิบคูณสิบยกกำลังลบสี่ตารางเมตรนะฮะ ใช้หน่วยตารางเมตรอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเปลี่ยนหน่วยให้วุ่นวายนะฮะ ไซน์เซตาก็คือไซน์เก้าสิบนะครับ ไซน์เก้าสิบมีค่าเท่าไหร่ไซน์น้อยค่าน้อยไซน์มากค่ามากนะครับไซน์เก้าสิบก็เลยมีค่าเท่ากับ หนึ่งนะครับ ทีนี้ก็คูณกันเข้าไปนะครับสิบคูณสิบเป็นหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยคูณสิบยกกำลังลบสี่ก็จะกลายเป็นสิบยกกำลัง ลบสองนะครับมีไหม สิบยกกำลังลบสองมีไหมครับคำตอบก็คือข้อ สองนะฮะโอเคเนาะสำหรับ ค่าฝักแม่เหล็กในโจทย์ข้อที่สามนะครับ ทีนี้มาดูโจทย์ข้อสี่นะครับเขาถามว่า จงหาค่าฝักแม่เหล็กนะครับที่ผ่านขดลวดเมื่อระนาบของขดลวดทำมุมสามสิบองศากับสนามแม่เหล็ก ทีนี้เราก็แทนค่าสูตรลงไปเลยนะครับแทนสูตรลงไปเลย ฝักแม่เหล็กเท่ากับ B A sin เซตานะครับ B A sin เซตาเซตาเท่ากับสามสิบเนาะ B ของเราเท่าไหร่นะเมื่อกี้ B สิบเทสลานะครับ A ก็คือสิบคูณสิบยกกำลัง ลบสี่นะครับคูณกับไซน์เซตา ไซน์สามสิบมีค่าเป็นหนึ่งส่วนสองนะฮะ โอเคทีนี้ก็คำนวณนะครับ สิบตัดกับสองได้ไหมตัดได้ก็จะเป็น ห้าใช่ไหมครับอ่าเป็นห้าคูณกับสิบคูณสิบยกกำลังลบสี่ อ่าก็จะเป็นห้าสิบคูณสิบยกกำลังลบสี่นะคำนวณออกมาก็จะได้ ศูนย์จุดห้าคูณสิบยกกำลังลบ สองนะคำตอบก็คือข้อสามนะครับหน่วยเป็น เวเบอร์นะครับ ไม่ใช่เวเบอร์ตาตุ๊กแกนะฮะ โอเคทีนี้ดูข้อต่อไปนะครับข้อต่อไปข้อที่ห้า เขาถามว่าจากข้อที่ผ่านมาเนี่ย จงหาค่าฝักแม่เหล็กนะครับที่ผ่านขดลวด เมื่อระนาบของขดลวดทำมุมเซตาเท่ากับศูนย์ อ่ะเมื่อระนาบทำมุมศูนย์องศานะครับกับสนามแม่เหล็ก ก็แทนค่าลงไปเหมือนเดิมนะครับ คำว่าทำมุมศูนย์องศาเนี่ยก็คือมันขนานไปกับทิศทางของสนามแม่เหล็กใช่ไหมครับพอมันขนานกับทิศทางของสนามแม่เหล็กเนี่ยนะฮะ มันจะเกิดอะไร มันจะมีเส้นแรงแม่เหล็กผ่านไหม อ่ะมันก็ไม่มีเส้นแรงแม่เหล็กผ่านใช่ไหมครับถ้าเราวาดภาพเนี่ยวาดภาพไม่ง่ายเลยนะครับ N S เนาะ อันนี้เป็นทิศทางสนามแม่เหล็กนะครับ พุ่งจากเหนือไปใต้นะครับ พุ่งออกมา พุ่งออกมา ครับ พุ่งออกมา ทีนี้ถ้าขดลวดมันอยู่ตรงนี้เนี่ย มันอยู่อย่างเงี้ย ขนานอยู่อย่างเงี้ย มันก็ไม่มี ไม่มีเส้นแรงแม่เหล็กผ่านใช่ไหมครับ พอไม่มีเส้นแรงแม่เหล็กผ่าน มันก็ไม่เกิดฟลักซ์แม่เหล็กตรงนั้นใช่ไหมครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็ตอบได้เลยว่าเป็นศูนย์นะครับ ตอบว่าศูนย์นะครับ เท่ากับศูนย์นะฮะ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นฟลักซ์แม่เหล็กของข้อนี้จึงเท่ากับศูนย์เวเบอร์นะครับ คำตอบก็คือข้อสี่ โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับก็จบลงไปนะสำหรับเรื่องการเกิดแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วก็ฟลักซ์แม่เหล็กนะครับ เรื่องคุณสมบัติต่างๆนะแม่เหล็กขั้วเหนือขั้วใต้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ให้การติดตามรับชมจนจบคลิปนะฮะ หากชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ Channel ฟิสิกส์ไทบ้านของเราด้วยนะฮะ หากผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ